เอาโต๊ะนี้มาวางตรงนี้นะ พี่หนิงโต๊ะนี้มาวางตรงนี้ พี่โทษหันให้เพิ่นไทยให้เพิ่น
โอเค
เอาคนไทยเอาคนไทยคนไทย
ใช่ แล้วโดน
เลยอ่ะ กี่อ่ะกี่นะ เอ๊ะอันนี้อันนี้ต้อง บัตรเสีย เพราะว่าการหมายสองอันบัตรเสียกับเสียเสียเอาเจาะเจาะเสีย เจาะเจาะตรงไหน ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีสิบห้า
คะแนน
ดีสิบห้า
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ได้ป่ะ
ชายหญิงเท่าไหร่ ชายนี่เขาหลอกแผ่นหลังได้เนาะแล้วกับผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งจำนวน ชายเท่าไหร่หญิงเท่าไหร่ ฟังเอา อันเขาโดนหันไปต้องพูดอันนี้หันไปต้องให้
เดี๋ยวเขาไม่ได้เขาเขียนคำว่าว่างลงไป
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
บัตรไม่ประสงค์นะเอิ้น
ไม่ประสงค์ลงคะแนน บัตรเสีย เพราะเป็นการที่ช่องพัก ดีหนึ่งห้า หนึ่งห้า ไม่ประสงค์ลงคะแนน หนึ่งห้า
ต้องเซ็นก่อน ต้องเซ็นเองต้องเซ็น สามคนสามคน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดี
ห้าพรรคเพื่อไทย ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ยาวไปเนาะ
ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ห้าพรรคเพื่อไทย
ดีสิบห้า
ดีสิบห้า
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ห้าพรรคเพื่อไทย
ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ห้าพรรคเพื่อไทย
ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
ดีสิบห้าพรรคเพื่อไทย
ไม่ประสงค์
ไม่ประสงค์ลงคะแนน ดีสิบห้า บัตรเสีย
บัตรเสีย ไม่ประสงค์ลงคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนน บัตรเสีย
อ้าวหมดแล้ว
ไหนให้กล้องไหนให้กล้อง